ค่ะ อันนี้นะคะเราก็จะมาดูเมล่อนสายพันธุ์ โกสตาร์นะคะ ของบริษัทไดนามิกพันธุ์พืชค่ะ อันนี้เราก็จะพามาดูนะคะ ลักษณะผลหลังจากที่เราผสมเกสรไปประมาณ20 วันนะคะ นี่ค่ะ ก็เริ่มมีการเปลี่ยนจากสีเขียวนะคะ เข้าเฉดสีเหลืองนะคะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะ ผลก็เริ่มขยายใหญ่นะคะ อันนี้ผลค่อนข้างใหญ่ อันนี้ประมาณ2 กิโลแล้วนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ อันนี้เราก็มาดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมล่อนโกสตาร์ที่อายุ 25 วันหลังจากที่เราผสมเกสรนะคะ เราก็จะเห็นว่าสีเขียวนะคะ ก็เริ่มน้อยลงแล้ว เริ่มเปลี่ยนเป็นสีผิวเป็นสีเหลืองนะคะ ชัดเจนมากขึ้นนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะว่ามันจะเป็นสีเขียวเป็นลายๆ แต่ว่า เริ่มด้านบนเริ่มจะชัดเจนเป็นสีเหลืองแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ และนี่นะคะคือเมล่อนสายพันธุ์โกสตาร์ที่อายุ 30 วันหลังจากที่เราผสมเกสรนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มทำหวานกันแล้วนะคะ เราก็จะเห็นว่า ผลนี่จะเป็นสีเหลืองทั้งผลเลยนะคะ อันนี้ผลค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะคะ เต็มที่แล้วดูผิวนะคะ ผิวสีเหลืองทองสวยมากเลยค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นผลสีเหลืองทั้งผลเลยนะคะ อันนี้ก็อาจจะมีแบบว่าสีเขียวติดช่วงหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราปลูกพอดีช่วง หน้าฝนมีอากาศปิด หลายวันเลย นี่ค่ะ ผลใหญ่สีสวยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะเริ่มทำหวานกันนะคะ อันนี้ก็คือ 30 วันหลังจากที่เราผสมเกสรแล้ว นี่นะคะ ถ้าสะท้อนกับแสงแดดจะเห็นว่าสวยมากเลย อันนี้น่าจะผลขยายประมาณ 2 โล ครึ่ง นะคะ 2.5 กิโลไปแล้ว สีผิวก็จะสวยมากค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูอีกทีนะคะ ตอนช่วงที่เรา หลังทำหวาน อันนี้ก็จะเป็น เมล่อนสายพันธุ์โกลสตาร์นะคะ ที่เราพามาดูกัน เป็นเมล่อนสายพันธุ์ที่จะเป็นผิวเรียบนะคะ ผลสีเหลืองเนื้อสีขาว นี่ค่ะ